สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดภาพแรก ป๊อก หลังผ่าตัดเนื้องอกในสมองด่วน เปิดภาพแรกป๊อก หลังผ่าตัดเนื้องอกในสมองด่วน เรียกได้ว่าสร้างความตกใจให้กับคนในครอบครัวเป็นอย่างมาก จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ป๊อกภัสรกร สามีนางเอกสาวมากกี้ราศีได้ออกมาโพสต์ภาพขณะนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล แต่ไม่ได้แจ้งว่าป่วยเป็นอะไร ล่าสุดทางช่อง YouTube Mindset ที วี ใน อี พี ที่ชื่อว่าตกใจทั้งบ้าน หมอสั่งผ่าตัดสมองด่วน โดยทำเอาแฟนๆ ต่างใจหาย เมื่อป๊อกภัสรกร เปิดภาพแรกหลังผ่าตัดเนื้องอกในสมอง โดยงานนี้ป๊อกได้โพสต์ระบุข้อความว่าที่ผมตัดสินใจออกมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวที่เพิ่งเกิดขึ้น ผ่านรายการ ป๊อกกี้ ออนเดอะรัน เพราะผมเองก็ตกใจมากๆกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นกับผมเอง ไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับตัวผมและครอบครัวของเราเร็วขนาดนี้ จากการผ่าตัดครั้งใหญ่นี้ทำให้ผมเห็นความสำคัญกับอะไรหลายๆอย่างในชีวิต ผมไม่คิดว่ามันคือเรื่องน่าอายเลยสักนิด กลับกันผมคิดว่าอย่างน้อยถ้าผมได้ออกมาเล่าสู่กันฟัง อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่านไม่มากก็น้อย ผมหวังว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวผมจะให้ข้อคิดในการใช้ชีวิต หรือให้อะไรบ้างกับทุกๆท่านนะครับ เพราะสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เห็นแล้วว่าไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิตครับ อยากให้ทุกคนมีความสุขให้มากที่สุดครับ ใครยังไม่ได้ดูลองไปดูกันนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์ครับผม ปลอทรงนี้คุณหมอให้มาครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามสตรีท ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ